สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำไมทุกคนเงียบเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ก็คุยอะไรกันดีครับวันนี้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมชื่อเน็ตนะครับผม NET SIRAPHOP ครับ ครับ ก็วันนี้อย่างแรกเลยต้องขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับผมที่มาให้กำลังใจเน็ตถึงพิษณุโลกเลยหรือแม้กระทั่งพี่ๆชาวพิษณุโลกด้วยนะครับผมดีใจที่ได้เจอน้องๆนะครับ วันนี้วันหยุดใช่ไหมอ่าอันนี้ปิดเทอมแล้วใช่ไหมครับ พี่ฝากไว้เป้งเลยนะครับผม ครับดูแน่เคยดูภาคหนึ่งไหมจริงพี่พี่เล่นเป็นใครครับ แปงแปงใช่ไหมฮะใครไม่เคยดูไหมฮะอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปดูภาคสองนะฮะอ่าสนุกมากขอบคุณนะครับ ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่ก็อ่าเดี๋ยวไว้เป้งน่าจะเข้าวันที่ยี่สิบสามครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ชวนเพื่อนไปดูเยอะๆนะฮะอ้าวขอบคุณมากครับผมไปดูด้วยนะครับ จะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากๆ
ดูมันดิมีปิดโรงด้วยเป้งแบบ
ดูมันดีมีปิดลงไว้เป้งหรือเปล่า จริง ๆ คุยกับทางค่ายอยู่ครับทางค่ายก็คุยอยู่ ก็แต่นี่บอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งดีกว่า เหมือนกับจะอ่า research แป๊บหนึ่งว่าจะยังไงที่ไหนอย่างเงี้ยครับผมใช่ แต่ว่าน่าจะมีแหละครับผมคุยกับทางค่ายไว้แล้วครับผม ก็มีคำถามอยากคุยไหมครับ คุยได้นะครับ วันเกิดวันนี้เอาวันนี้แหละครับผม Happy Birthday นะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ Birthday เหมือนกัน มีความสุขมากๆนะครับผมก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี แล้วก็อ่ามีคนรักเยอะๆนะครับผมแล้วก็ like อืมเอ่อเจอสิ่งดีด้วยนะครับ uh, like uh, happy birthday and hope you see good people and happy. Thank you. อ่ะนะฮะ
생일 축하해
ค่ะแฮะ
생일
아, 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 생일 축하합니다. เย้ใครเกิดภาษาไทยไหมครับ เดี๋ยว <laughs> ก็ uh, do you have some question or you want to ask me? อยากน้องๆอยากถามอะไรไหมเจอพี่ครั้งแรกเนี่ย โอ้ย ไม่ก็ไม่ได้หล่อขนาดนั้น ไม่จริง <laughs> โอ้ต้องให้พี่ตอบว่าอะไรเนี่ย ไม่ไม่แต่น่ารักน่ารักขอบคุณนะครับเอ่อแค่นี้เหรอ อยากรู้แค่นี้เหรอครับ ชูชูหนักกิโลโหยพี่ไม่ได้ชั่งนานมากเลยแต่น้องน้องค่อนข้างที่อุดมสมบูรณ์มากๆ ใช่ใช่เดี๋ยวพี่จะพยายามถ่ายรูปน้องๆ ลงเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่เอ็นดูน้องๆนะครับ ครับผม สวัสดีครับ อันนี้เจอผมครั้งแรกไหมครับเนี่ย ครั้งแรกเลยเหรอ จริงหรือเปล่า จริงเหรอ มาจากไหนครับเนี่ย ที่นี่เหรอครับพิษณุโลกเหรอครับ โอ้ อันนี้รูปใครอะ อ๋อ รูปพี่เนทนี่เพิ่งเปลี่ยนใช่ไหมเนี่ย <laughs> แซวแซวแซวขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ดีใจที่ได้เจอนะครับ ฝาก support พี่เน็ตด้วยนะ ขอบคุณนะครับ อ่า ดีใจเนี่ยได้เจอแบบพี่ๆแบบวันนี้ครั้งแรกด้วย แต่คนอื่นก็ดีใจนะครับที่เจอบ่อยๆ ชอบครับชอบ <laughs> ไม่กลับไม่กลับ ต้องกลับสิวันนี้ต้องกลับ <laughs> วันนี้พี่หนูพี่จะอยู่นี่เหรอ แต่ว่าอืมจะบอกว่า ดีใจมากๆ เพราะจริงๆ เวลาที่เนทแบบไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ยพี่ๆก็จะคอยมามาเจอกันก็ดีใจนะครับผมก็เอ่อหวังว่าพี่จะมีความสุขกลับไปนะครับผมทุกคนเลย พี่ไม่แน่ใจว่าพี่เคยมาโปรโมทหนังที่พิษณุโลกหรือเปล่า แต่ว่าดีใจที่ได้มาเหมือนกันนะครับ มีที่เที่ยวแนะแนะนำไหมเผื่ออนาคตพี่ วัดใหญ่เหรอครับอ่า น้ำตกด้วย ที่ไหนนะครับ ภูภูหินลองกา ลองกาเป็นคือน้ำตกเหรอครับ อุทยานอ่าเป็นดอยเหรอครับผมหนาวหรือยังครับหมายถึงว่า ยังใช่ไหมครับผม อ่านี่อยากแบบ ปีใหม่นี้ก็อยากแบบขึ้นดอยเหมือนกัน พิษณุโลกเลยเหรอเอ้ย เฮ้ย ครับ สวัสดีนะครับ มีอยากคำถามอยากถามอะไรผมไหมครับ ไม่มีเลยเหรอครับ ครับ อ่าคือเขามาพิษณุโลกกันใช่ไหมไวเป้งงั้นน่าจะเจอพี่แหละว่าพี่น่าจะไปทุกที่ครับ ใช่ตอนแรกๆคือเขาจะแบ่งโซนกันว่าภาคเหนือหรือภาคแบบใต้อย่างเงี้ยแรกๆพี่จะมาภาคเหนือบ่อยใช่พิษณุโลกน่าจะมา สิบห้าตอน ยี่สิบสี่แล้วโอ้ยพี่ก็เล่นประมาณนั้นแหละครับสิบห้า จริงๆนี่ผมยี่สิบเจ็ดเอง เองเองยี่ยี่สิบหกเหรอ ยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดแล้ว <laughs> ใช่อุ้ยขอบคุณนะครับผมที่ตอนนั้นมาด้วย ก็แต่ว่าเอ่อไวเป้งน่าจะไปของพี่น่าจะโปรโมทแค่แบบในกรุงเทพปีเรื่องนี้ใช่ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็อยากมาหลายๆจังหวัดเหมือนกันเพราะสนุกมาก ใช่ครับผม สวัสดีครับ นี่ครั้งแรกเหมือนกันไหมครับเนี่ย ไม่เอาครั้งที่สองแล้ว ขอบคุณนะครับ ครับผมมีเอ่อใครอยากถามอะไรพี่ไหม หนึ่งครั้งไอ้เสื้อแบรนด์อะไรครับเนี่ยเขายังมีอยู่ไหมฮะเนี่ย เออแบรนด์นี้แบรนด์อะไรนี่ เขาไม่ขายแล้วมั้งแบรนด์เนี้ย โอ้ยแต่เขาจะขายแล้วเขาน่าจะขายวันที่ อยากบอกแต่กลัว ไม่คือถ้าพูดไปอ่ะ แล้วถ้ามันเปลี่ยนจะโกรธไหม ไม่โกรธเนาะงั้น คิดอยู่ว่าจะขายวันที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดวันอะไรอะครับ เฮ้ย เดือนนี้ โอ้ยนั่นไม่น่าใช่แล้วแหละ <laughs> วันอังคารวันอังคารสิบสิบห้าใช่ครับผมใช่โลเว่นน่าจะขายสิบห้าเพราะว่าเห็นเขาบอกมาว่าจะขายสิบห้าคราวนี้ใครไม่รู้อย่าถามเลย ใช่ uh, I talk about Lowen Lowen yeah it's gonna um, sell maybe this this week yeah
เสื้อเหรอลูก
today is Sunday right so I think Monday Tuesday Tuesday yeah yeah let me talk about let me talk with someone
เนท
someone ด้วยครับ
เสื้อเหรอลูก
ไอ้นะครับ
อะไรเสื้อเหรอ
ไม่ได้เสื้อนะ
อะไรอ่ะ
มีหมวกแล้วหนึ่งใช่ไหม แต่ถ้าบอกบอกบอกเลยก็ได้เนาะเพราะว่าจะขายแล้วเนาะอ่ะมีหมวก มีหมวกสามสี ทุกคนคิดว่าสีอะไรบ้าง ใช่มีเหรอ อ๋อมีเพราะว่าเห็นไว้แล้ว หมวกสีชมพู สีดำแล้วก็สีครีม สีน่าจะไม่แน่ใจว่าขาวหรือครีมสักอย่าง <laughs> off-white กันสีขาว off-white
เป็นเจ้าของจริงไหม
จริงครับจริง แล้วก็มีเสื้อ เสื้อใช่เสื้อครับ เสื้อ
แล้วไหนบอกไม่มีเสื้อ
มีเสื้อผมล้อเล่น แต่ว่าเสื้อผมไม่บอกสีละกัน แต่ว่าเสื้อมีมีเสื้อ crop ด้วยรอบนี้เอ้ย baby tee baby tee ใช่ฮะเอิมเขาว่าเธอใส่มันมีสองแบบมีมี oversize กับ baby tee ใช่ แต่ว่า baby tee น่าใส่ได้กันอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าตอนแรกผมก็คิดอยู่ว่าผมจะทำไซส์ไหนดี ใช่แต่ baby tee กับ oversize แล้วก็มีถุงเท้า แต่ถุงเท้าเป็นสามสีครับผมขายเป็นสามสีเลยเหมือนก็ขายเป็นขายเป็นแพ็คใช่ครับผม ใช่ ก็หวังว่าทุกคนน่าจะช่วยกดซื้อด้วยนะครับ ใช่ใช่ใช่แต่จริงๆ มีคนแอบเห็นแล้วแหละบางอย่างอะ
ใครอ่ะ
ใช่ฮะ
ใคร
ไม่รู้ถ้าทุกคนรู้น่าจะรู้แหละ ใช่ไรเอาจริงๆ หมวกเห็นแล้วใช่ปะถุงเท้าก็น่าจะเห็นแล้วด้วย แล้วก็เสื้อน่าจะเห็นแล้ว แต่ทุกคนไม่สังเกต แม้แต่เดี๋ยวเดี๋ยวรีบ คือจริงๆอะอยากลงวันนี้เลย แต่ว่าลืม account อยู่บ้าน <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นแบบทำทำทำ artwork อยู่ครับผม ใช่ มีอะไรถามอีกไหมครับทุกคนไวเป้งสองเป็นไงบ้าง ก็ถ้าตามตัวอย่างที่พูดได้นะครับผมก็น่าจะเออค่อนข้างที่จะพลิกบทบาทอยู่ เพราะว่าจริงๆไวเป้งหนึ่งก็เป็นคนที่แบบน้องที่เชื่อฟังพี่เนาะแบบเอออย่างเงี้ยภาคสองก็อาจจะแบบมีแบบเออเดินทางเส้นทางผิดนิดนึงใช่ครับผม ใช่มามิอย่าดุนะครับ อย่าดุเยอะนะครับผม
ไม่ดูไม่ดู
อ่าอะไรนะ ตีเลยใช่ไหมตีแรงๆเลยครับผม ป่องแปงนี่ไม่ดูน้องเน็ตเป็นตัวอย่างเลย จริง เคยนี่คืออะไรฮะ อ่า สวัสดีครับมีคำถามไหมครับ ไม่มีเหรอครับ อะไรนะครับ อะไรนะ มาพี่ภพเหรอโอ้ยยังไม่ได้เวิร์กช็อปเลยอะสิ ก็เอ่อ พูดน้อยอ่ะแต่อยากพูดเยอะๆอะวันเนี้ย จริงๆคาดหวังอะนะว่าแบบเอ้ยเราจะแบบพูดน้อยแบบขรึมๆอะไรอย่างงี้แต่ว่าแบบไม่ได้อ่ะเราเรา เราเป็นได้ตอนที่แบบเราเป็นได้นะตอนที่แบบเรายังไม่รู้จักใครอย่างเงี้ยไงแต่พอรู้จักแล้วเราก็แบบอยากเป็นตัวเอง <laughs> โอ๊ย อันนี้เป็นตัวเองแหละ ใช่ใช่ก็เอ่อ Zomvivor ด้วยละกันทุกคนฝากดู Zomvivor ด้วยนะ Zomvivor น่าจะปีหน้าจะบอกว่าแอบเห็นมานิดนึงแล้วก็ค่อนข้างที่จะดุเดือดอยู่ใช่ก็ใครถ้าใครกลัวผีก็ดูได้ครับไม่น่ากลัว ไม่น่ากลัวเลยเราเราเล่น <laughs> เดี๋ยวโดนว่าอีกน่ากลัวน่ากลัวแต่หมายว่าก็อยากให้ลองดูใช่ครับผมแล้วก็ แล้วก็มีพบเธอปีหน้าแน่นอนแล้วก็เห็นเห็นเขาบอกว่าจะมีอัปเดต ปลายปีใช่ไหมครับผมก็เดี๋ยวรอดูว่ามันคืออะไรนะครับผมแล้วก็จริงๆ พูดเยอะไม่ได้ใช่ ไอ้นะฮะ ไอ้นะ ฮะ ตอนไหนคือ ตายตอนไหน Zomvivor ตายตอนไหนอืมรอลุ้นรอลุ้น ถ้าทุกคนอยากให้ตายตอนแรกก็บอกเลย จริงแล้วทุกคนคิดว่าตายตอนไหนดีวะ ตอนจบเหรอเขาคงทำไมเขาถึงเก็บผมไว้ตอนจบน่าตายเลยก็ได้นะ รอใช่ไหมอ่า หน้ามาแน่ๆเลยเดี๋ยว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  ไอ้นะครับจ้างมาจ้างมาอุ้ยแต่น้องตาถึง อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูว่าตายตอนไหนทุกคนอย่าดีใจแล้วกัน <laughs> ทำไมทุกคนคิดว่าผมต้องตายเร็วอ่ะผมอุตส่าห์แบบ คือทุกคนรู้ใช่ไหมว่าผม character เป็น ฮะ ผมอาจจำได้แต่ว่าทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะใช่ว่าผมอยู่คณะพละศึกษาใช่ไหม อ่าแล้วคิดดูว่าพละศึกษาแบบผมจะตายได้ไง ก็ต้องปกป้องทุกคนไหมล่ะ ฮะตายกลางเรื่องเฮ้ย
หนูอย่าลืมปกป้องตัวเองนะ
อ่าไม่เป็นไรผมต้องปกป้องคนที่ผมเออตอนนี้ตอนนี้ผมคนที่ผมรักอยู่แล้ว ฮะโอ้โห ยิมนี่ต้องให้ผลักให้ให้คนแรกเลย ตายคนแรกแน่นอนเฮ้ยแต่สนุกนะจริงๆแต่แต่ Zomvivor ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นอย่างเช่นอ่ะบอสอย่างนี้แล้วก็แพรวหรือแม้กระทั่งพี่ดีมอย่างเงี้ยเหมือนกับอ่าพี่นักแสดงจากนอกค่ายอย่างเงี้ยก็สนิทกันมากขึ้นอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ เอ่อ มีอะไรอีกอยากรู้ Fansign อ่ะ fansign นี่ได้ยินมาแล้ว ได้ยินมาแล้ว จริงจริงจริงแต่ว่ามันยังไงนะ เอ้ย พูดได้แหละ เพราะว่า fansign ของเรา ก็ <laughs> เพราะว่านี่ก็ร่วมร่วมทำกับดูมันดิ ก็จริงๆ เดี๋ยวก็จะมีกู๊สมาให้ทุกคนได้จับจอง แล้วก็มี fansign fansign น่าเป็นสองสองแบบ ใช่มีสองเล่ม
ปีนี้ไหมครับปีนี้ไหม
ไอ้นะครับ ปีนี้ครับผม แต่ว่าไม่แน่ใจว่า in China this year or next year นะครับผม ใช่ แต่ว่า in Thailand this year about fansign ใช่
This year on December
um how about you you guys like in China you want this year or next year but in Thailand this year you think uh you did Thailand this year but in China I'm not I'm not sure but this year or next year both okay yeah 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 okay ก็พยายามคุยอยู่เพราะตอนนี้ช่วงนี้ตารางก็ค่อนข้างที่จะแบบเอ่อจัดอยากให้จัดแบบให้แบบทั่วถึงแบบคือไม่อยากให้แบบ
บอกก่อนนะ
บอกก่อนใช่ไหมครับผม ปีนี้ครับปีนี้
เหลือลาออกแล้ว เหลือลาออกแล้วเหลือลาออกแล้ว
ฮะ ถ้าดูคร่าวๆน่าจะปีนี้ แต่เดี๋ยวรอให้เขาประกาศแหละ แต่ว่าก่อนก่อนแน่นอนครับ ก่อนภายในเดือนหนึ่งแน่นอน
โอเค
ใช่ แต่ว่ามีสองมีสองมีสองเล่มสองสไตล์เลยนะครับ ก็ลองเลือกดูแต่อยากให้เก็บสองแบบเลยนะครับ เฮ้ยจะบอกว่าเอาจริงๆ รอบเนี้ยเราคิดคอนเซปต์เองด้วย แล้วก็รู้สึกว่าอ่าเขาเรียกอะไรอะมันค่อนข้างที่จะ
ถ่ายมาลดีฟบอก
เหมือนกับร่วมร่วมทำกับดูมันดีอะครับผมใช่
หนูไปถ่ายมาลดีฟเหรอคะ
เอาไม่ไม่ใช่ครับ ถ่ายเอ้ยทุกคนน่าจะไม่รู้ไม่บอกหรอก เดี๋ยวมันหลอกให้ให้บอก
อีกนิดเดียวเองเน็ต
อีกนิดเดียวเองใช่ อีกนิดเดียว อดทนหน่อยแม่ <laughs> ใช่ใช่แล้วก็มีอะไรอีกนะน่าครับไวเป้งก็มีที่จัดรอบสื่อที่พารากอนนะครับผมวันที่ ยี่สิบเอ็ด ใช่ก็อยากให้ถ้าใครว่างก็เรียนเชิญนะครับผมอาจจะไม่มีการ์ดเชิญ แต่ว่าอ่าเรียนเชิญนะครับผม uh, I talk about Dangerous Boy two um, if you free um, twenty-first October yep and I think ดูมันดีน่าจะมีคนไปเหมือนกัน แต่ว่าไม่แน่ใจว่าใครบ้างนะครับผม ก็เดี๋ยวลองดูว่าใครว่างบ้าง ใช่ครับผม แล้วก็ อืมอมอ๋อทำอะไรอ่ะอ๋อโอเค งั้นเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันอีกหน่อย ดีกว่างั้นเดี๋ยวเราคุยกันอีกหน่อย ถ่ายรูปกันก่อนนะครับ
ขอ photo time ด้วยนะ
อ่า photo time ด้วย โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอถ่ายเซลฟี่กันก่อนนะครับ
ได้ครับ
มาด้วยกันถ่ายรูปกันหน่อยนะครับ
ไม่เห็นเลยมั้งนี่ ขอโทษเน็ตเห็นแม่ไหม ไม่เห็นเลยค่ะ เน็ตเห็นแม่ไหม
ป้ากดนี้ เห็นนะครับ เห็นทุกคนเลย เพราะว่าเอาเป็นเลนส์วายนะครับ ตั้งใจบัง <laughs> เราเล่นครับ เราเล่น ขอบคุณครับ เดี๋ยวขอวิดีโออีกนิดนึงนะ เดี๋ยวถ่ายไฟดูกันเองเห็นอันนี้ก็ได้
ไม่เห็นใครไม่เป็นไรเห็นกูไม่เลย ไหนอ่ะ
รูปก่อนรูปก่อน วิดีโอนะคะทุกคนจะได้เห็นทุกคนเลย หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
หนูกด save หรือยัง
เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ได้เลยครับ เดี๋ยวขอวิดีโออีกรอบนึงนะครับ ขอเสียงดังๆเลยนะ ได้ไหมโอเค โอเคนะครับทุกคน โอเคครับ สามสองหนึ่ง ขอบคุณครับ มาเดี๋ยว photo time photo time เดี๋ยวจะให้ทุกคนขอ อยากให้ท่าไหนได้หมดนะครับ
แล้วแฟนหนุ่มกับแม่แฟนสาวกับแม่ไปอยู่ตรงนั้น ถ่ายรูปถูกไหม
ใช่ใช่ค่ะ
มาด้วยกัน มาด้วยกันเลย รอทางไหนก่อนนะ
ทางไหนก่อน
ทางไหนก่อนทางนู้นก่อนก็ได้
เออ
น่ารักเหมือนเกิดเมื่อกี้เลยลูก มันใช้ได้กับน้องนัทคนเดียวเว้ย
บอกแบกบอกแบกบอกแบก
เราให้มันทำไม
เออ วันนี้ถึงวันนี้ถึงไหมฝั่งเนี้ย
วันนี้จะถึงแม่ไหมลูก วันนี้ถึงแม่ไหมลูก
บอกแบกหน่อยค่ะบอกแบกหน่อยค่ะ
บอกแบกหน่อยครับ
เออ น่ารัก
ถ้าเหมียวหน่อยถ้าเหมียว
เออ
น้องเนทขอท่างอแงหน่อย
กระทืบเท้าซะด้วย เขาปิดไมค์แล้วเหรอ
เขาตัดไฟแล้วลูก
ตัดไฟเหรอไม่คือเดี๋ยวพี่คนที่เขาเดินผ่านเขาจะงงว่าคนนี้คือใครเนี่ย ทำแบบอันปกติผมไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับพี่พี่
เออ
อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรากันก็หมดเวลาแล้วนะครับผมก็ขอบคุณนะครับผมวันนี้ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Reality Gen สี่นะครับผมเพราะว่าจริงๆจะบอกว่า ค่อนข้างเอ่ออยากให้ดูแล้วกัน อี พี นี้ใช่
จะไปออกไหมจะไปออกไหม
ไอ้นะฮะ ไปออก
ไปออกไหม
ไม่เขาเขาไม่ได้ชวนเอาจริงๆอยากไปมากเลยนะแต่ว่าเขาไม่ได้ชวนเออ
เลย
อะไรนะ
ชวนตัวเองชวนตัวเองเลย
ไปเองเลยเหรอ เขาก็งงสิ อยากไปเหมือนกันจริงๆอยากส่งเอ่ออยากอยากส่งฟู้ดซับให้น้องๆด้วยเหมือนกัน คืออยากเป็นแบบหนึ่งในสปอนเซอร์ใช่แต่เขาแต่เขาไม่เชิญอ่ะ <laughs> ไอ้นะครับส่งให้ทุกคนไงน้องๆเจ็ดคนน่ารักมากเพราะว่านี่แอบดู อี พี หนึ่งรู้สึกว่าแบบเออน้องๆแต่ละคนมีความแบบ outstanding แบบโดดเด่นขึ้นมาแบบแต่ละคนแบบ ต่างแต่เขาเรียกอะไรแบบ character แตกต่างกันมากใช่ครับผมใช่ก็รู้สึกว่า เอาจริงๆ อี พี เนี้ยเดือดมากครับผม กำลังใจสอบเหรอครับผมก็สู้ๆนะครับผมเสร็จนี่แล้วไปอ่านหนังสือด้วยนะ <laughs> เราเล่นตั้งตั้งใจทำได้แน่นอนสู้ๆครับ การเรียนนะครับผมก็เอ่ออ่านหนังสือเยอะแล้วก็วันไหนที่ รู้สึกว่าเหนื่อยล้าก็นอนพักผ่อน ฮะหายเลยดูใช่ดูรูปพี่เนี่ยอาจจะเหนื่อยขึ้น <laughs> อวยพรวิจัยนะครับผมก็สู้ๆนะครับผมขอให้ ทำให้ราบรื่นแล้วก็ไม่มีอุปสรรคเลยนะครับผมแล้วก็ขอให้ เหนื่อยไม่ไม่ขอให้เหนื่อยหมายความว่าถ้าเหนื่อยถ้าเหนื่อยก็ก็หาเวลาพักผ่อนละกันอย่าอย่าเครียดมากทยอยทำอย่าแบบเป็นเหมือนกับแบบกองกองไว้ละกันครับผมสู้ๆนะพี่เป็นพี่เป็นกำลังใจให้ครับ อ๋อขอบคุณมากครับ ยินดีด้วยนะครับผมยินดีด้วยขอให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับ สาธุไอ้นะครับ ไปไปมารับวันนี้เลยเพิ่งเสร็จมาเหรอครับอ่า congratulation ครับดีใจด้วยนะครับผมจบไปจะไปทำอะไรครับถามได้ไหม ไอ้นะครับทำงานแล้วครับขอให้เจอคนดีๆในการทำงานนะครับ ครับ สอบเข้ามาอะไรอะครับอุ้ยหนู ปอตรีปอโทหรือว่า ปอเอกเหรอครับไม่ก็แบบคือมันเรียนได้ไงคนเรามันเรียนรู้ได้อย่างนี้ก็รู้สึกว่าถ้าแบบไม่ทำตรงนี้ก็อยากจะต่อโทเหมือนกันใช่ จะโทละเอกเลยครับผม <laughs> ไม่ไม่จริงโทสาขาอื่นก็ได้ไงเพราะว่าจริงๆความรู้ก็แบบไม่มีที่สิ้นสุดมหกเอ้ยหนูมหกวันนี้โรงเรียนปิดใช่ไหมหนู อ่า <laughs> อ๋อ เอาเป็นครู <laughs> อ๋อเป็นครู ไปไปไปได้แล้วเดี๋ยวขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับฝากในด้วยนะครับผมเน็ต underscore siraphop มานิติคุณนะครับ <laughs> บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับดีใจที่ได้เจอทุกคนนะครับ ขอบคุณนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะขอบคุณครับ
แม่ผอค่ะลูก